ते यद्धीनं कामतण्हा।
ผมจะชอบซื้อ จะเอาขึ้นเครื่องไปได้ผมพกไป10 ตลับ แล้วก็แสดงกับที่ร้านกาแฟที่นู่นอันนึง แล้วก็1 ใน 5 ชิ้น1 ใน 3 ชิ้นอะ ไม่รู้ว่าไหนอันดับ3
แบบมันหายไปได้ไหมยืนบังให้
โลก ในที่โลกคืออยู่ตรงแสนนะ
นี่พระพุทธชินราช
ประมาณ1 นาที2 นาทีอะไรเงี้ยเพราะว่าอาจจะไม่เสร็จหรอกบางทีเวลาเราอันนี้ผมนั่งกินครับ
เป็นอะไรเนี่ย นี่เป็นผ้า
เป็นผ้าลินินเลยครับเป็นผ้าสำหรับเขียน
ผ้าลินินเลย
วาดรูปโดยตรง
นะ ศิลปินจิ๋ว
เออสีน้ำมันจิ๋ว
ศิลปินจิ๋ว ศิลปกรรมเขาดัง ศิลปกรรม ขอบคุณถ้ามีบ้านมีแกลเลอรี่เปิดเมื่อไหร่ก็อย่าลืม บอกในไลน์ด้วย
อันนี้ก็หลังวัดใหญ่
บ้านผมอยู่ไอ้เกาะกลางอ่ะ
โยมท่านใด ที่เดินทางกันมาจะมาเสริมดวง วันเวลาโยมน้องก็คืนสิ่งสรรพสิ่งทุกอย่าง กันได้นะจ๊ะ
ที่นี่จริงๆมันเป็น
ที่ หลวงพ่อสำเร็จที่วิหารแก่
จริงๆเป็นตัวแทนของหัวเว่ย
ถ่ายรูปถ่ายภาพเจดีย์หลวงเจดีย์ลาย
หลักเลยในโลกอ่ะใช่เขตภาคเหนือนะ ที่เนี่ยหลักสุด
หอไตรหอคัมภีร์หอระฆังเรา รับดอกไม้ธูปเทียนใจโยมฝั่งด้านโน้นธูปสามเทียนหนึ่งดอกไม้หนึ่งจุดธูปจุดเทียนด้านนอกไหว้พระด้านในโยมมาเจอดูหรือเปล่าจ๊ะ ที่ 77 ไหว้พระธาตุประจำวัน
ทำมาแพงเลยนะ
ขายเศรษฐีไง
เกิด ไหว้พระธาตุประจำปีเกิด
เป็น limited ด้วยนะมีจำนวนจำกัด
อธิษฐานพระแม่ธรณีเราเอาเกลือล้างกระโดน
โห แล้ว ที่นี่ได้ มา
ตั้งจิตตั้งกายตั้งใจกันมาแล้วโยมก็ไหว้พระกัน ท่านใดที่เดินทางกันมา รับบัตรคิวเสร็จแล้วโยมท่านใดอยากรับประทานอาหารแต่ไม่อยากออกไปข้างนอกนะโยมเนาะ
ข้าวกินก๋วยจั๊บสั่งได้เลย ข้าวก๋วยจั๊บ
ทานก่อนนะ เนี่ยน้องเสร็จแล้ว
โยมก็
นี่เลย
สักเดี๋ยวก็อุดหนุนร้านพ่อค้าแม่ค้าลี ถามอาตมา ที่ไหน มี อาหารนะโยมเนาะที่วัดมีขาย หรือพ่อค้าแม่ขายลอตเตอรี่โยม อุดหนุนกัน
แรกแรกที่มาอยู่พิโลกครับ แล้วก็ จัดเลย แล้วก็มีแจกเด็กไปคนนึงที่มาขายของมาพ่อสำลี <laughs> เยอะเนี่ย
หลวงพ่อสำลี
ผมเคยมาเจิมครั้งแรกใช่ไหมผมต่อคิวอยู่ระหว่างต่อคิวผมก็วาดให้ท่านรูปหนึ่ง
อืม
เหมือนปัจจุบันกับคำอธิษฐาน
อืม
อ่า
จะแสดงที่หอศิลป์ณบ้านเจ้าพระยาครับ
อืม
เป็นเดือนมิถุนายนทั้งเดือนเลยครับ
เออ
ทีมก็คือเพื่อนผมอะ ก็เครือข่ายในวงการศิลปะ มีหลานศิลปินแห่งชาติคนหนึ่งมาอยู่มาเริ่มเดือนนะครับ
ไปอยู่หลายวันไหมครับ
ไปอยู่
คุณแช่
ที่ไหนนะ
พิษโลกเนี่ยครับ ไปตัวเมืองแม่ฮ่องสอนจะได้แรงบันดาลใจอีกเยอะ
โอ
เออ้ถ้าเข้าไปนะ
ประมาณ10ตลับต่อวันนะแต่ในของหมด
10ตลับต่อวัน
ใช่แล้วก็
แล้ว
ก็ทำผล
แต่ละ
ไปประทับ
งาน
ชิ้นนี่
ใจตรงไหนเราก็วาดเลยสถานการณ์ไอ้อย่างนี้ก็ดูก็ออกเลยว่าประมาณ1
แต่ละ
นาที2 นาทีอย่างเงี้ยเพราะว่าอาจจะไม่เสร็จเลยเพราะบางทีเวลา
เสร็จ
เราซื้อมาเนี่ยข้างบนเขาเป็นอะไรเนี่ย นี่เป็นผ้าลินินเลย
เป็นผ้าลินินเลยครับเป็นผ้าสำหรับเขียนหลายอย่างมันแค่มีพู่กันด้ามนี้ด้ามเดียวนะ
ครับ ใช้พู่กันอันเล็ก
ผมใช้ด้ามนี้ด้ามเดียวเบอร์0เนี่ยครับ
น้องน้องขอเบอร์น้อง
เดือนกว่าๆก็ไปเป็นแรงบันดาลใจให้น้องหรือว่าไปสอนพี่สอนน้องอะไรเงี้ย จะไปวาดกับสถานที่นั้นเลยมันจะได้บรรยากาศตรงนั้น แต่ถ้าเราอยากจะมาขยายเป็นผลงานชิ้นใหญ่อะ
ถ้าจัดแสดงนะไม่ต้องอะไรหรอกครับ
ครับ
ขอจัดแสดงกับหลวงพ่อในวัดเนี่ย
อ๋อหาพื้นที่สัก
เดี๋ยวผมขอถ่ายชื่อจริงนามสกุลเนี่ย
นาฏกรรมธรรมชาติพิมพ์แค่นี้ใน Google ก็ขึ้นแล้ว
นาฏกรรม
นาฏกรรมธรรมชาติ ผมก็เอามาใช้ตั้งชื่อ
หลับได้ไง
คือ
เก่ง
ศิลปะจิ๋วสีน้ำมันสีน้ำมันก็ได้ครับ
มัน
เออ
ไม่มีแนวนี้นะ
สีน้ำมันจิ๋ว
หลังเที่ยงเป็นต้นไป ญาติโยมก็จะได้ตาด้วยตัวเองนะจ๊ะ นั่นแหละจะได้เป็นส่วนกุศลของญาติโยม
พอเทรดเอาเรื่องเหมือนกันเนาะ
ครับเดี๋ยวจะใช้เวลา ประมาณ
โยมทำลง คุณโยมปอนเล็ก เป็น30 ชั่วโมงนี้ก็จะขอเลื่อนมา เพราะพระเจ้านาเกียรติยศปราไม่ได้อยู่ Phitsanulok